สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับที่หมายตามเคยครับ วันนี้อยู่บ้านครับไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมเลยครับผม วันนี้ผมจะทำตำมะยมกินครับผมเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นครับเห็นไหมครับมะยมครับผมเก็บมาจากสวนผมเองครับผมเป็นไงครับ ลูกเล็กใหญ่ปะปนกันไปครับผม โคตรเปรี้ยวเลยครับลองกินเล่นนะ มาดูส่วนผสมครับว่ามีอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นครับมี ตัวพระเอกหลักเลยครับคือมะยมครับผม ผงนัว พริกแห้งแล้วก็กระเทียมประมาณสามกลีบครับผม หัวหอม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้นะครับ ครับผมนำกระเทียมใส่ลงไปครับผมที่เราเตรียมไว้ครับผม ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับ ใส่พริกแห้งลงไปเลย โขลกให้เข้ากันนะครับผม พริกขี้หนูแห้งครับเราใส่เฉพาะแค่ตามที่เราต้องการครับผมไม่ต้องใส่เยอะมากครับบางคนอาจจะเผ็ดเกินไปครับผม ตำให้มันละเอียดเลยครับ ก็ทำการใส่มะยมลงไปนะครับผมใส่แค่พอประมาณก่อนครับตำไปเรื่อยๆครับผมใส่มะยมลงไปครับใส่ทีเล็กทีน้อยครับผม ใส่เยอะเกินไปกลัวมันตำยากครับผมค่อยๆใส่ทีน้อยครับ มันกระเด็นมากเลยนะ กระเด็นเข้าตารู้เรื่องเลยครับ ใส่หอมลงไปครับผมตามไปเลย ค่อยๆตามครับผม ไม่ต้องตำแรงไม่ต้องรีบไม่ต้องเร็วครับผมมันจะทำให้กระเด็นเข้าตาได้ครับ การใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับผมใส่ที่เราต้องการนะครับใส่ลงไปเลย แล้วค่อยตำเข้ากันครับ ตำให้เข้ากันเลย เริ่มแรงและเร็วได้ครับผม แต่เที่ยวแรกห้ามแรงและเร็วครับผมเพราะว่าน้ำในมะน้ำมะยมมันจะกระเด็นใส่เข้าตาได้ครับผม ทำการใส่ผงนัวไปช้อนชาครับผม ลงไปเลย น้ำปลาร้าประมาณสองช้อนโต๊ะครับผมใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมใส่ลงไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไม่ใช่หนึ่งช้อนแกงนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตำมะยมครับผม สูตรอีสานบ้านผมเองครับผมน่ารับทานไหมครับ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผม ไหน ว้าวดูนะครับ <laughs> โคตรเปรี้ยวเลย พอแล้วครับรสชาติอร่อยมากเลยครับ อืมยอด ไม่ได้กินนานครับ ไล่ไข้หวัดหน่อยครับผม เป็นที่เรียบร้อยครับผมพร้อมเสิร์ฟ โอ้โห แค่นี้แหละ ไงมันครับน่ารับทานไหมครับผมตำมะยมครับผมกินคู่กับมะยมครับผมเป็นไงครับ น่ารับทานไหมนะครับ ให้ผมลองตักกินก่อนครับ นี่สุดยอด อืม อืม สุดยอดเลย อร่อยมากเลยครับผม รสชาติจัดจ้านมากเลยครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆนะครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ